อดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจได้มอบหมายทนายความเป็นตัวแทนในการยื่นหนังสือถึงกระทรวงสาธารณสุขค่ะเพื่อขอความเป็นธรรมหลังคาดว่าเป็นหนึ่งในแพทย์ที่ถูกทางแพทยสภานั้นมีมติพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจากกรณีการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจค่ะ นายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับหนังสือดังกล่าวซึ่งมีเนื้อหาขอให้มีการทบทวนมติของแพทยสภาที่สั่งลงโทษแพทย์ทั้งสามคน ซึ่งมีตั้งแต่การตักเตือนจนถึงการพักใช้ใบอนุญาต นายสุรินทร์สุสวัสดิ์ทนายความของพลตำรวจโทโสภณรัตน์สิงหจารุผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ยื่นหนังสือเปิดเผยว่าผู้รับมอบอำนาจรู้สึกไม่สบายใจกับข้อมูลที่เผยแพร่ในสื่อเพราะว่ากระทบต่อชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ในวิชาชีพจึงขอใช้สิทธิ์ยื่นหนังสือเพื่อขอความเป็นธรรมพร้อมระบุว่าหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีความเห็นสอดคล้องกับมติแพทยสภาก็จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ด้านนายกองตรีธนกิจระบุว่าพลตำรวจโทโสภณรัตน์ยืนยันไม่เคยระบุว่านายทักษิณอยู่ในภาวะวิกฤตและไม่ได้มีหน้าที่วินิจฉัยโรคส่วนข้อกล่าวหาว่าให้ข้อมูลกับสื่อเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงการชี้แจงตามข้อมูลทางการแพทย์
ท่านก็บอกว่า ท่านเองเนี่ย เป็นคนที่ ขอยืนยันว่าท่านไม่เคยพูดคำว่า ผู้ป่วยวิกฤต ขนาดไหนอย่างไร ท่านก็พูดให้ผมฟัง ประเด็นต่อมาก็คือ ท่านเองเป็นเพียงแค่ ผู้บังคับบัญชา นะครับและท่านเองก็เป็นคนที่ ไม่ได้เป็นผู้วินิจฉัย โรคด้วยนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ท่านได้รับก็คือ ความเห็นของทางผู้บริหารแพทยสภาบอกว่า ท่านได้เป็นคนให้ข่าวกับสื่อมวลชน ในการแถลงข่าวเรื่องราวทั้งหลายเนี่ย ทำให้ไม่ตรงกับความเป็นจริง
นายกรองตรีธนกฤษยังระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอเรื่องต่อรัฐมนตรีพิจารณาซึ่งก็คาดว่าจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายภายใน สองถึงสาม วันและก็จะวินิจฉัยให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า วันหลังได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากแพทยสภาซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการส่งเรื่องค่ะ